สวัสดีครับ พบกันในช่องของ Phuwadon Channel ครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูดวงครับของเดือนปีต่างๆครับทั้ง สิบสอง ปีเกิดครับ เพื่อนๆคนไหนที่เกิดปีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทักทายมาได้ครับ สามารถเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของ Phuwadon Channel ครับในการดูดวงครับ เพราะว่าเราจะลงจนครบทั้ง สิบสอง ปีเกิดครับ เพราะว่าเราจะ ทำคลิปต่อกันไปครับ เพื่อนๆคนไหนที่เกิดปีอะไรก็สามารถ ทักทายมาได้ครับ คนไหนที่ดูแบบส่วนตัวก็สามารถทักมาได้ครับที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด สาม แปด หก ศูนย์ ครับ หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด สาม แปด หก ศูนย์ ครับ เช่นกันครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นดวงปีเกิดของคนที่เกิดปีกุนครับ ในปีนี้ครับ ว่าจะเป็นไงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของเราครับ ในการดูดวงครับ เพราะเราก็ห่างหายกันไปนานครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปิด ดวงปีครับของปีนี้ครับ ก็มาดูกันครับว่าเป็นไงครับสำหรับคนที่เกิดปีกุนครับ การดูดวงของเราก็จะมีทั้งหมด สาม เคสครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสแรกครับในการดูดวงครับ ก็คือการจับสิบครับ ว่าจะได้ใบอะไร ในการทำนายครับ แล้วก็กบหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับคนที่ดู แบบส่วนตัวหรืออาจจะ ติดตามรับชมโดยตลอดก็จะรู้ครับว่าการดูดวงทางช่องของ Phuwadon Channel เป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันครับว่าคนที่เกิดปีกุนปีนี้ครับว่าจะเป็นไงครับในช่วงปีนี้ครับ ว่าจะโชคดีหรือโชคลาภเป็นไงครับ จะถูกหวยถูกเบอร์อะไรหรือเปล่าครับ หรือเป็นไงครับ การงานหน้าที่ต่างๆครับ สำหรับคนที่ดูแบบส่วนตัวก็จะ แบบเรียกไพ่เองครับ แล้วก็สับตามอายุครับ ก็คือสามารถ ถามหรืออะไรกับแม่หมอได้ครับสำหรับคนที่ดูแบบส่วนตัวครับ ทางเราก็มีของดีให้ด้วยครับสำหรับคนที่สนใจครับ ก็คือเป็นลกแมวครับ ลกแมวสำหรับการค้าขาย เมตตามหานิยมการเจรจาหรือการเสี่ยงโชคครับ ต่างๆครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็จะรู้ดีครับสำหรับลกแมวครับ ในการค้าขายเมตตามหานิยม การเสี่ยงโชคอะไรต่างๆครับ อ่าครับเดี๋ยวเราดูด้วยกันครับว่าจะเป็นไงครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าเราจะดูแบบ คลิปเดียวจบครับไม่มีการตัดต่อใดๆครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับในการรับชมครับ บางคนก็อาจจะ ถามหามานานครับเพราะว่าส่วนมากไม่ได้ลงครับในช่วงนี้ครับ การดูดวงครับแต่ จากคลิปนี้ไปก็คือจะลงทั้งสิบสองปีเกิดครับก็สามารถติดตามรับชมกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่เราอัปเดตลงไปครับในการดูดวงครับในปีนี้ครับ ในการดูดวงก็อาจจะใช้เวลานานพอสมควรครับอาจจะประมาณ สามสิบ นาทีขึ้นครับหรืออาจเกือบชั่วโมงครับก็ขึ้นอยู่กับดวงปีต่างๆครับที่ถอดไพ่ครับว่าถอดยากหรือง่ายครับถ้าถอดง่ายก็จะ เร็วกว่าทุกปีเกิดครับก็ขึ้นอยู่กับดวงปีต่างๆครับที่ทำการทำนายครับ ครับลุ้นด้วยกันครับสำหรับคนที่เกิดปีกุนครับ แล้วก็ได้มาแล้วครับสำหรับคนที่เกิดปีกุนปีนี้ครับ
คนที่เกิดปีกุนนะคะ ถอดออกมาแล้วได้แยกโพดำนะ เป็นผู้ชายหนุ่ม ดำท้วมนะคะอ่ะเรามาถอดคู่นะคะว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ก็จะเป็นการ จับคู่นะครับว่าจะได้คู่อะไรมาในการทำนายครับของคนที่เกิดปีกุนครับ สำหรับดวงปีนี้ครับ อาจจะช้าบ้างครับใน การดูดวงครับสำหรับคนบางคนครับก็สามารถ เลื่อนดูได้ครับหรืออาจจะดูแบบ จนจบก็ได้ครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจครับ อันนี้การดูดวงของเราก็จะดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับก็คือ มันจะเปรียบเทียบกันครับในการดูดวงครับ ว่าดูทั้งชายและหญิงครับ
ถ้าอยากดูส่วนเป็นส่วนตัวเป็นผู้หญิงผู้ชายก็โทรโทรมาดูต่างหาก
ก็ได้มาแล้วครับก็คือคู่เจ็ดครับคู่แรกครับ ของคนที่เกิดปีกุนครับ อันนี้ก็จะเป็นการจับคู่ครับก็จะจับประมาณสามรอบครับ ในการทำนายครับ สำหรับคนที่ดูแบบส่วนตัวทั้ง เอฟ ซี ต่างประเทศและในประเทศทุกคนครับก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับจากเพื่อนๆแต่คนครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของ phuwadon channel ครับแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่หมอครับ แล้วก็ช่วยอาหารน้องหมาน้องแมวครับสำหรับในการดูดวงแต่ครั้งครับ ก็แล้วแต่สมนาคุณตามกำลังครับเพราะว่าเราไม่ได้ เรียก ตาม จำนวนอะไรครับเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี หรืออะไรต่างๆครับที่เข้ามาดูแบบส่วนตัวครับแล้วแต่จะสมนาคุณช่วยอาหารน้องหมาน้องแมวไปด้วยครับถือว่าทำบุญด้วยกันครับหรือก็ เป็นการเสริม ดวงเสริมบุญไปด้วยครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างครับก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าเราดูแบบส่วนตัวครับ แบบจบครั้งเดียวครับไม่มีการตัดต่อครับ อันนี้ก็ต้องพูดให้ฟังกันอีกทีครับเพราะว่าอาจจะมีเสียงรบกวนบางทีก็อาจจะไม่ได้ยินครับ บางครั้งเสียงอาจจะเงียบครับเพราะว่าส่วนมากก็จะให้แม่หมอได้พูดครับแล้วก็ทางช่องของ phuwadon channel ก็จะดูครับเพราะว่าบางครั้งก็จะไปตัดเสียงกันครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายครับของการจับคู่ครับ บางครั้งอาจจะเสียงค่อยหรือดัง ก็ต้องขอโทษด้วยครับอาจจะเสียงค่อยไปหน่อยครับบางครั้งครับเพราะว่าเราไม่มีการใช้ เสียงหรือไมค์อะไรช่วยครับในการ ลงคลิปครับก็คือทำแบบสดๆครับ อ่าเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งครับ การดูดวงของเราก็จะมีทั้งหมดสามเคสครับอันนี้ก็จะเป็นเคสแรกครับในการดูดวงครับ สำหรับคนที่ดูมาโดยตลอดก็จะรู้ครับในการดูดวงทางช่องของ phuwadon channel ครับเป็นไงครับ อาจจะช้าบ้างครับ ก็ต้องขอโทษด้วยครับสำหรับคนที่อยากดูแบบเร็วๆไวๆภายในห้านาทีสิบนาทีครับ
อันนี้เราดู
แต่ทางช่องของ Phuwadon Channel ก็อาจจะใช้เวลานานครับแล้วก็แบบละเอียดครับก็คือถ้าดูแบบส่วนตัวก็
ละเอียด
จะ แบบสอบถามอะไรต่างๆได้ครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับต่างๆครับ แล้วก็เรียกไพ่เองด้วยครับอันนี้ก็คือ การดูดวงแบบโดยรวมครับของคนที่เกิดปีกุนทุกๆปีเกิดครับ ก็จะให้แม่หมอเป็นคนที่จับให้ครับในการทำนายครับในดวง ปีนี้ครับ
ได้มาแล้วนะคะ ได้คิงโพแดง เป็นคนขาวท้วมวัยกลางคนขึ้นไปจนถึงวัยสูงอายุสำหรับคนที่เกิดปีกุนปีนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนคนดำท้วมหนุ่มหรือคนขาวท้วม อ่าวัยสูงอายุขึ้นไปนะคะจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะเพื่อนๆนะอ่ะ มาออก จับ ถอดไพ่คู่ได้แค่ คู่เดียวนะคะถอดสามรอบได้แค่คู่เดียวนะก็คือคนที่เกิดปีกุนนี้นะคะซึ่งเป็นคน ดำท้วมกับคนขาวท้วมดำท้วมนั่นเป็นคนหนุ่มขาวท้วมวัยกลางคนขึ้นไปนะคะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางก็คือเกตโพดำกับเกตโพแดงนะคะเกณฑ์จะเดินทางไปไหนเรายังไม่รู้นะคะเพราะว่าไพ่มันออกแค่นี้นะคะเรามาดูเคสที่สองต่อดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดินทางไปไหนนะอ่า
อันนี้ก็จะเป็นเคสแรกครับ ก็คือไพ่จะออกไม่เยอะครับ ก็คือทำนายได้ประมาณนี้ก่อนครับ เพราะว่าเราทั้งหมดก็จะมีสามเคสครับ ก็จะมารวมกันที่เคสที่สามครับ ในหัวใจหลักของการดูดวงทางช่องของ Phuwadon Channel ครับ อันนี้เราก็จะเอาตัวใหญ่ออก เออตัวเล็กออกตัวใหญ่ไว้นะครับสำหรับในการทำนายในเคสที่สองครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับของคนที่เกิดปีกุนครับในปีนี้ครับ อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเคสที่สองครับ ถ้าคนที่ดูแบบส่วนตัวก็สามารถจับไพ่เองครับ
อันนี้ก็ เราจะมาถอดออกมาหนึ่งใบกบหน้าแยกโพดำคือกบหน้าคนดำท้วมหนุ่มนะคะว่าจะได้ใบอะไรสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะ อืม อืม ทีนี้เราก็จะมาถอดออกสามใบนะคะ ว่าจะได้ใบอะไรนะ ได้มาแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนนี้นะคะ เคสที่สองนะ เก้าโพแดงหมายถึงความกุ้มใจนะคะ เป็นคนที่กุ้มใจหน่อยนะ ตกมาปีนี้เนาะ กุ้มใจเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะ มาออก คิงข้าวหลามหมายถึงผู้ชายวัยกลางคนขึ้นไปจนสูงสูงอายุนะคะ เขาจะมาแบบไหนนะคะอ่ะตอนนี้ก็มีแหม่มโพแดงออกมาก็คือผู้หญิงขาวท้วมกับผู้ชายวัยกลางคนขึ้นไปนะคะ เป็นคนขาวบางนะคะ กุ้มใจมากนะคะ กุ้มใจเกี่ยวกับอะไรเรามาดูต่อนะคะ อืม ออกคำพูดคำจาสำหรับคนที่เกิดปีกุนเป็นผู้ชายขาวบางนะคะ หรือเป็นผู้หญิงขาวบางนะคะ ซึ่งเกิดในปีนี้คือไพ่โดยรวมแล้วจะดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ คือเป็นคนที่คิดมากกุ้มมากหน่อยนะคะ ก็คือคนขาวบางนะคะ ออกที่คำพูดคำจานะคะ แปดข้าวหลามหมายถึงคนขาวบางไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะ คิดมากกุ้มมาก ได้แต่ขอพรได้แต่ขอภาวนาก็คือคิงดอกขีกออกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปากก็พูดขอพรแต่ว่าใจนี้กุ้มมากเลยนะคะอ่ะ สำหรับคนที่เกิดปีกุนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขาวบางนะคะ ที่กุ้มใจมากๆเลยนะคะอ่ะมาดูต่อนะ ออกเอดโพดำเอดโพดำสำหรับคนที่เกิดปีกุนจะจิตใจลังเลว้าวุ่นใจกุ้มใจนะคะ อ่ะแต่ว่ามาออก เกตนะคะ คู่เกตก็คือเกตโพแดงจะเดินทางไปไหนต่อนะคะ ก็คือมีเกตโพแดงหมายถึงคนขาวท้วมนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้เดินทางไกลไปทำงานต่างแดนนะคะ ต่างที่ไกลบ้านเลยแหละนะ เพราะว่าออกเกตข้าวหลามเอ้ยเกตดอกขิกนะคะ เกตดอกขิกหมายถึงเดินทางไปทำงานนะคะสำหรับคนขาวท้วมนะ แต่จิตใจก็ว้าวุ่นอยู่นะคะอ่ะมาดูต่อนะคะ ออกสิบดอกขิกหมายถึงหน้าที่การงานการเงินถ้าเดินไปแล้วก็จะดีมากๆเลยนะคะ อ่า เกต ข้าวหลามคนที่เกิดคนที่เกิดปีกุนนี้นะคะ เป็นคนขาวบางไม่ว่าผู้ชายผู้ผู้หญิงหนุ่มหรือแก่ก็ช่างนะคะ มีหน้าที่การงานก็จริงแต่ว่าช่วงนี้ได้เงินน้อยอยู่นะคะถึงได้กุ้มใจมากเนาะอ่ะคนที่จะได้เดินทางไกลคือคนขาวท้วมนะคะ มาดูต่อค่ะความสำเร็จอยู่ที่ใครออกเอ็ด ดอกขิกหมายถึงความสำเร็จนะคะสำเร็จอยู่กับคนดำท้วมเป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงผู้ชายนะคะ คนไหนที่คิดกัน ที่จะทำธุรกิจอะไรเอาไว้อยู่ทุกวันนี้จะสำเร็จเป็นผลสำเร็จก็คือคนดำท้วมนะคะแล้วก็คนผิวสองสีนะเป็นคนหนุ่มนะคะ เพราะว่าออกเอ็ดดอกขิกคือหน้าที่การงานการเงินอะไรครบวงจรนะคะคือถ้าใครคิดที่จะทำธุรกิจอะไรอยู่ณตอนนี้ก็คือจะไปได้ดีนะคะแต่สำหรับคนขาวบางคิดมากกุ้มมากหน่อยนะคะ คนขาวท้วมนั่นก็คือมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะคะอ่ะมาออกเกตโพดำนะคะเกตโพดำแยกโพแดง แยกข้าวหลามนะคะเป็นผู้ชายหนุ่มนะคะถ้าเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือไปไกลบ้านหรือต่างแดนนั้นจะเป็นผลดีที่สุดนะคะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลด้วยนะ มาดูต่อนะคะ ออกแปดโพแดงนะคะแปดโพแดงคือคำพูดคำจานะคะ ออกแมมดอกขิกหมายถึงผู้หญิง ผิวสองสีนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีกุนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผิวสองสีหรือขาวบางขาวท้วมนะคะก็จะเป็นคนที่คิดมากกุ้มใจมากเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่นะคะ อ่าแต่คนที่จะไปไกลก็คือคนดำท้วมกับคนขาวท้วมนะคะคงไม่สับสนเนาะอ่ะมาดูต่อนะคะ ออกแปดดอกขิกคือคำพูดคำจานะทุกวันทุกวันก็พูดเกี่ยวกับ หน้าที่การงานนะคะเรื่องการเรื่องงานนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนเนาะ อ้าว ถ้าพูดเรื่องเงินก็จะได้เงินนะคะแต่ถ้าจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็คงจะต้องได้เสียเงินก่อนนะคะก็คือสิบโพดำออกสิบโพดำได้เงินเสียเงินนะคะเพื่อนๆเนาะอ้าวอย่าลืมนะคะคำพูดคำจานะเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องงานนะได้เงินเสียเงินได้เงินเสียอ่าได้เงินเสียเงินได้เสียเงินได้เงินนะคะอ่ะมาดูต่อนะ เก้าโพดำนะคะเก้าโพดำนี้ ก็ออกเป็นสิ่งที่กุ้มใจ หนึ่งนะคะก็คือ ออกคิงโพดำคิงโพดำถ้าใครเกิด ปีกุนนะคะใครมีพระภูมิเจ้าที่ใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้กราบไม่ไหว้ให้ขอพรก่อนที่จะเดินทางใครที่คิดว่าตัวเองจะเดินทางไปต่างประเทศขอพรสักหน่อยแล้วก็เลี้ยงเขาด้วยนะคะมีใครมีพระภูมิเจ้าที่ก็ให้เลี้ยงนะคะใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็ทำในสิ่งที่เรา ภูมิใจในสิ่งที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว เอดจะออกก็คือเอดโพแดงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคุณไป ที่สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่การงานการเดินทางนะคะอ่ะนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะถือว่าคุณได้พรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาดูซิว่าเอาอะไรกบหน้าสำหรับคนดำท้วมขาวท้วมนะคะ เอาผู้หญิงนะคะเอาผู้หญิงก็คือแหม่มข้าวหลามนะคะ แหม่มข้าวหลามกบหน้า แยกโพดำนะคะแหม่มข้าวหลามบางทีคุณอาจจะ ได้แต่งงานแต่งการสำหรับคนที่เกิดปีกุนนี้นะคะมีโชคลาภในด้านแต่งงานนะคะหรือจะเสียเงินในด้านแต่งเมียนะคะแล้วอีกอย่างคนที่ถูกโฉลกกับคุณก็คือคนขาวบางนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนไม่ว่าจะเป็นคนดำคนขาวคนท้วมนะก็คือคนขาวบางจะถูกโฉลกกับพวกคุณนะคะอ่ะ มาดูเคสสุดท้ายกันดีกว่านะ
อันนี้ก็จะเป็นเคสที่สามครับเคสสุดท้ายครับในการดูดวงครับก็จะเป็นหัวใจหลักของการดูดวงครับทางช่องของ phuwadon channel ครับ ก็จะมารวมที่เคสที่สามครับในการดูดวงครับ ว่าเป็นไงครับก็คือ เคสการต่อตัวครับของคนที่เกิดปีกุนครับในปีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เรามาดูเคสที่สามกันคือเคสต่อตัวนะคะว่าสมองของคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะ มือของคุณจะกำเอาความสำเร็จหรือไม่ ที่ตีนของคุณที่เท้าของคุณจะเหยียบอะไรนะคะ วันนี้เราจะเรียกออกมาอีกสามใบนะคะ อืม อ้าว ได้แยก ข้าวหลาม ผู้ชายนะคะแหม่มข้าวหลามผู้หญิงเป็นคนขาวบางทั้งชายหญิงนะคะช่วงนี้ระยะนี้คุณถึงได้กุ้มมากก็คือช่วงนี้ได้เงินน้อยนะคะก็คือสิบข้าวหลามออกนะสำหรับคนขาวบางนะขาวบางไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะอ่าตอนนี้ช่วงนี้ก็คือกุ้มใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินสักหน่อยเพราะว่าได้เงินน้อยนะคะอ่ะมาดูที่สมองของคุณที่คิดอะไรอยู่ ในสมองของคุณก็ออกแปดโพแดงมีแต่ความคิดความพูดนะคะออกอยู่เป็นคำพูดคำจาในสมองของคุณนะคะไม่ทราบว่าคุณเอาสมองเอาความคิดของใครมาคิดนะคะมามาพูดนะอ่ะมาดูที่มือที่กำเอาอะไรนะคะ เกตโพดำนะคะ อ่ะ เกตโพดำนะคะคือการเดินทางมาดูซิปากก่อนนะคะว่า พูดอะไรนะอ่ะ คนดำท้วมนะคะที่ปากของคุณคุณก็ถ้าคนเป็นคนดำท้วมนะคะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือแก่หรือผู้หญิงผู้ชายนะคะ มีเกณฑ์เดินทางอย่างที่เคสแรกเคสสองออกนะคะก็คือเกตโพดำนะ อ่ะก่อนจะไปนี่จะได้อะไร อ่าเป็นผู้ชายขาวท้วมคู่กันมาตั้งแต่เขตแรกนะคะซึ่ง คนท้วมจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะ อืมไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะ ผู้หญิงขาวท้วมผู้ชายขาวท้วมผู้ดำผู้ชายดำท้วมนะคะ ไปเกี่ยวกับอะไรนะคะเดินทางไปทำงานทำการต่างประเทศหรือต่างแดนนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีก็คือสิบดอกขีกออกนะคะหน้าที่การงานดีมากเลยนะคะได้เงินได้ทองนะ มาดูต่อนะอ่ะ ออกแมมดอกขิกนะคะถ้าไปถึงแล้วถ้าเป็นผู้หญิงก็ เป็นผู้หญิง อ่าผิวสองสีนะคะ คำพูดคำจาออกแปดดอกขิกกับผู้หญิงก็คือแมมดอกขิกนะคะ อืมจะเป็น นายจ้างนะคะแล้วก็คนที่จะนำพาเราไปก็คือคำพูดคำจากับผู้หญิงผิวสองสีนะคะ มาดูข้างนี้สิกรรมเอาอะไร เจ็ดอีกแล้วนะคะ คนขาวท้วมดำ ท้วมขาวท้วมแก่หนุ่มนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณจะเดินทางไปต่างประเทศหรือไปทำงานต่างแดนคุณมีสิทธิ์ที่จะไปได้งานได้การนะคะก็คือเจ็ดดอกขิกออกนะคะข้างนี้คือคนดำท้วมนะคะข้างนี้ก็คือเจ็ดดอกขิกหมายถึงเดินทางไปทางไกลทำงานทำการนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ เอ็ดข้าวหลามนะคะเอ็ดข้าวหลามก็คือคนขาวบางนะคะหัวใจของคุณคิด แต่เรื่องกุ้มใจอยู่นะตอนนี้นะคะเกี่ยวกับคนขาวบางนะ แล้วก็ติดอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือคนขาวบางนะเฉพาะคนขาวบางนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะช่วงนี้ปากของคุณใจของคุณก็ได้แต่คิดได้แต่พูดได้แต่ขอพรนะคะ อ่ะเห็นไหมออกแปดข้าวหลามนะคะติดกับคิงดอกคิกนะก็หมายถึง พูดขอพรอยู่ตลอดนะคะช่วงนี้กุ้มใจมากได้เงินนิดหน่อยนะแต่ยังไม่มีเกณฑ์เดินทางเหมือนกับคนขาวท้วมดำท้วมเนาะอ่ะมาดูต่อนะคะ ทนอีกสักหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนขาวท้วมดำท้วมหรือคนที่คิดที่จะเดินทางไกลมีความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แต่รอสักหน่อยนะคะยังไปไม่ได้นะคะช่วงนี้เนาะอ่าอันนี้ก็คือออกเอดโพแดงนะคะ ช่วงนี้ยังไปไม่ได้นะคะสำหรับคน ที่เกิดปีกุนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะที่คิดว่าอยากจะไปเมืองนอกเมืองนาหรือไปทำงานต่างแดนนะคะไปได้แต่ว่า ยังช่วงนี้ยังไปไม่ได้นะคะรออีกหน่อยนะคะ ถึงจะเป็นผลสำเร็จเพราะออกเอดโพแดงนะคะความสำเร็จอยู่ใกล้ค่ะคำพูดคำจานะคะคุณจะพูดจะจาเกี่ยวกับ นายจ้างหรือเอเย่นอะไรก็ช่างนะคะต่อช่วงนี้เขาก็บอกให้รอก่อนนะคะอ่ะเมื่อคุณไปได้แล้วคุณจะได้อะไรนะคะได้สิบโพแดงก็คือได้เงินก้อนใหญ่นะคะอ่าคนที่เกิดปีกุนนี้ นะคะให้รอสักน้อยหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนขาวบางอะไรก็คือ คนที่เดินทางไปเคสแรกก็คือคนขาวท้วมกับดำท้วมนะคะ เหยียบอะไรเอาไว้เหยียบความลังเลใจเอาไว้สำหรับคนขาวท้วมแล้วก็ดำท้วมนะคะ อ่า เหยียบคำพูดคำจาเหยียบเจ็ดเอาไว้ก็คือแปดโพดำเอาไว้เหยียบคำพูดคำจาเหยียบการเดินทางอยู่นะคะช่วงนี้ยังไปไม่ได้เนาะแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปได้ไปแต่รออีกสักหน่อยนะคะ อืมนะคะความกุ้มใจก็ มีเยอะก็สำหรับคนขาวบางนะคะ คนขาวบางนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะตอนนี้ก็กุ้มใจมากนะอ่ะ การเดินทางเกณฑ์เดินทางยังไม่มีนะคะสำหรับคนขาวบางสำหรับคนที่เกิดปีกุนนี้นะความกุ้มใจนะ อืม กุ้มใจเรื่องกับหน้าที่การงานก็เหยียบเอาไว้หมดเหยียบคิงโพดำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเหยียบคิงโพดำนะคะคิงโพดำเป็นตัวที่เราสักการะบูชาหรือถ้าเป็นจิตวิญญาณก็เป็นจิตวิญญาณซึ่งเหมือนพระภูมิเจ้าที่นะคะหรือ บิดามารดาซึ่งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะถ้าคิดว่าที่อยากจะไปทำงานต่างไกลก็อย่าลืมกราบไหว้ขอพรนะคะคุณคิดว่าอะไรดีคิดดีทำดีก็จะเป็นผลดีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุนเป็นคนขาวบาง ช่วงนี้คิดหนักหน่อยนะคะช่วงนี้ก็คิดหนักเพราะว่าเงินได้น้อยนะคะกุ้มใจเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่นะคะแต่ก็ต้องรอก่อนนะคะสักน้อยนะรอทุกคนนั่นแหละนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่เกิดปีกุนนี้นะคะแต่คนที่จะได้เดินทางก่อนก็คือคนดำท้วมขาวท้วมนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะแต่สำหรับคนขาวบางไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่หรือผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะช่วงนี้หนักใจกว่าคนขาวท้วมดำท้วมหน่อยนะคะพยายามนะคะเดี๋ยวก็ได้ไปนะคะเดี๋ยวก็เป็นผลสำเร็จไม่ว่าจะคิดการสิ่งใดก็ตามนะคะอ่ะสำหรับทั้งสามเคสนี้ก็ เป็นอันว่า มีแค่นี้นะคะ คงจะเข้าใจนะคะ สุดท้ายแล้วแม่หมอก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้ท่านทุกท่านทุกคนที่เกิดปีกุนนี้ไม่ว่าจะเป็นขาวท้วมดำท้วมขาวบาง แก่หนุ่มผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะคะ ก็ขอให้เป็นผลสำเร็จ ขอให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับดวงคนที่เกิดปีกุนก็จบไปแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ จากทางช่องของ phuwadon channel ครับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่เราอัปเดตลงไปครับ ก็สามารถติดตามไว้ครับ เพราะว่าเราก็จะลงจนครบทั้ง สิบสอง ปีเกิดครับ ใครเกิดปีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทักทายมาได้ครับ หรือใครจะดูแบบส่วนตัวก็สามารถทักมาได้ครับที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด สาม แปด หก ศูนย์ ครับ หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด สาม แปด หก ศูนย์ เช่นกันครับผม ใครที่อยากได้ลูกแมวก็สามารถทักมาได้ครับ ใน ไอ ดี ไลน์ ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะดูคลิปต่อๆไปครับสำหรับคนที่เกิด ดวงปีต่างๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม